หุ้นแบบไหนให้กำไร ห้าร้อยถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ได้ หุ้นที่ให้กำไรแบบนี้ได้คือหุ้นโภคภัณฑ์ครับ สินค้าโภคภัณฑ์คืออะไร สินค้าโภคภัณฑ์แบบภาษาคนคือสินค้าที่มีราคากลางอย่างเช่น ข้าว ข้าวโพด ยางพารา ทองคำ เหล็ก เรือ น้ำมัน และถ่านหิน นี่คือตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ยังมีสินค้าอื่นอีกที่ผมไม่ได้พูด เอาง่ายๆคือสินค้าที่มีราคากลางของโลกใช่ทั้งหมดเลย ถ้าจะลงทุนในหุ้นโภคภัณฑ์ ผมมีคำแนะนำตามนี้ครับทุกคน สินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยเป็นสินค้าที่มีความผันผวนสูงมาก เวลาขึ้นมันก็จะขึ้นทะลุเพดาน อย่างเช่น น้ำมันขึ้นไม่หยุดช่วงหนึ่งอ่ะ มันก็ขึ้นอยู่แบบนั้นแหละ แล้วก็อีกสักพักนึงใหญ่ๆมันก็ค่อยๆปรับตัวลงมา ขาขึ้นก็ขึ้นแบบทะลุเพดาน ขาลงก็ลงแบบร้องขอชีวิตเหมือนกัน นี่คือคุณสมบัติเฉพาะของสินค้าโภคภัณฑ์ ตัวมันเองเนี่ยจะเป็นวัฏจักรแบบนี้ครับทุกคน มันก็จะมีช่วงที่ถูกมากๆ สินค้านั้นเนี่ย แล้วมันก็แพงมากๆ แล้วมันก็ถูกมากๆ นั่นหมายความว่าสินค้าตัวมันเองเนี่ยเป็นวัฏจักร ดังนั้นหุ้นที่ขายของพวกนี้ก็ต้องเป็นหุ้นวัฏจักรเช่นกันนะครับ และที่สำคัญคีย์ของมันคือรายได้ของหุ้นพวกนี้จะไม่แน่นอนและไม่สม่ำเสมอ จึงทำให้รายย่อยบางกลุ่มเนี่ยเรียกได้ว่าดูแค่งบ ดูแต่ปันผลและเผลอไปลงทุนในหุ้นพวกนี้ เพราะว่าเขาเห็นว่า โอ้โหกำไรตัวเนี้ยโคตรดี รายได้เยอะกำไรเยอะ มีปันผลเยอะ โถกำไรแบบ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะซื้อไปทำไมหุ้นพวกนี้ นี่มาเอาหุ้นตัวนี้ดีกว่า ปันผล สิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้โคตรเยอะ แต่หารู้ไหมว่าเนี่ยมันเป็นกำไรแค่ชั่วคราว เพราะว่าสินค้าที่มันขายอ่ะมันขึ้นไปนะครับ ก็คือมันเป็นวัฏจักรขาขึ้นอยู่ ดังนั้นเนี่ยพอจบวัฏจักรมันเดี๋ยวมันก็กลับลงมานะครับ ถ้าเกิดว่าไปติดกับดักปันผลแบบนี้ ได้ปันผลมาก็จริง แต่เงินก็จะหายไปด้วย หมายความว่าเงินต้นเราอ่ะหายไปด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าจะลงทุนในหุ้นแบบนี้ ต้องเข้าใจสินค้าที่จะลงทุนเป็นพิเศษและดูเป็นว่าช่วงไหนราคากลางของสินค้าที่มันจะขึ้นหรือว่ามันจะลง ช่วงไหนบ้างที่ราคามันมีโอกาสขึ้น ช่วงไหนบ้างราคามีโอกาสลง อันนี้คือต้องดูเป็นนะครับ วิธีการคือให้เข้าซื้อตอนที่กำไรมันเริ่มมา และกราฟเริ่มเชิดหัวขึ้น หรือว่ากราฟเริ่มเปลี่ยนทิศทางไปในขาขึ้นแบบนี้ คือให้เข้าซื้อได้เลย ตัวอย่างเช่น ทุกคนจะเคยเห็นแบบ feel แบบ ราคาน้ำมันวันนี้มันขึ้นนะ สงครามจะทำให้ราคาน้ำมันเป็นยังไงบ้าง สงครามจะทำให้ราคาทองคำเป็นไงบ้าง หรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดเนี่ยจะทำให้ราคาสินค้าอันนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อย่างเช่นช่วงโควิด ตัวที่แพงขึ้นแบบเห็นได้ชัด พี่บี้ก็จะเห็นแล้วนะครับสำหรับพี่ๆมือเก่าก็คือ ดัชนีเรือหรือว่าค่าขนส่งทางเรือมันขึ้นเยอะ หุ้นเรือก็จะกำไรแบบเยอะมากพุ่งมหาศาล ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้หุ้นเรือมันขึ้นด้วย เพราะว่าสินค้าราคาของมันเนี่ยราคาค่าเดินเรือของมันเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นเหมือนกันทั่วโลกนะครับ นี่คือวิธีการเข้าซื้อก็คือ ถ้าเริ่มได้ยินข่าวหรือว่าเริ่มเห็นค่าระวางเรือที่แพงขึ้นหรือว่าเห็นสินค้านั้นๆเนี่ยแพงขึ้น แล้วกราฟหุ้นตัวนั้นเริ่มปรับตัวตามให้เข้าซื้อตรงนั้น เมื่อถึงจังหวะหนึ่งไอ้สินค้าพวกนั้นเนี่ยมันก็จะหยุดขึ้น พอมันหยุดขึ้นนั่นแหละคือจังหวะที่เราจะขายหุ้นและก็รอวัฏจักรหรือว่ารอรอบถัดไป เราต้องซื้อต้องขายต้องซื้อต้องขายตามรอบของสินค้าโภคภัณฑ์อันนั้นๆนะครับ ทีนี้เราจะขายเมื่อไหร่อ่ะซื้อเมื่อมันเริ่มดีใช่ไหมอ่ะเราก็จะเริ่มขายเมื่อกราฟเริ่มไม่โอเคหรือว่าสินค้าโภคภัณฑ์ไม่ขึ้นแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะย้อยกลับคืนมา เดี๋ยวผมพาไปดูผ่านกราฟอีกทีหนึ่งนะครับ ทำไมถึงต้องซื้อขายเป็นรอบ เพราะถ้าไม่ซื้อขายเป็นรอบแบบนี้ ในบางครั้งบางคนเนี่ยอาจจะชอบไปไปซื้อด้านบนเพราะว่าเห็นมันว่ามันขึ้นแบบไม่หยุดสักทีอ่ะเราก็ได้มากระติ้งเดียวเราได้แบบนิดเดียวไปเผลอซื้อด้านบนเยอะไปหน่อย แล้วกราฟมันกลับตัวแล้วแบบ ก็ยังเห็นอยู่ว่าสินค้าแบบงบการเงินมันยังโอเค งบการเงินเนี่ยเป็นอดีตไปแล้วนะทุกคนปัจจุบันเนี่ยเราต้องดูปัจจุบันว่าไอราคามันน่ะขึ้นหรือลง เพราะว่าถ้ามันจบรอบกราฟก็จะทิ่มลงไปเลย พี่ๆจะเคยเห็นคนเล่าประสบการณ์แบบไปซื้อหุ้นเรือแล้วมันขาดทุนหนักอะไรประมาณนี้ก็เป็นเพราะเหตุนี้แหละครับ ก็คือเขาอาจจะแบบไม่ได้เข้าใจเรื่องของหุ้นโภคภัณฑ์มากอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวอย่างหุ้นยอดฮิตที่ทำให้ได้กำไรเยอะนะครับ ในช่วงโควิดก็ตามนี้ครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู ตัวอย่างเช่นบ้านปู อาร์ ซี แอล เอส ที เอ ลานา หรือว่ารวมไปถึงตัวอื่นๆที่เป็นสินค้าโภคภัณฑ์ด้วยนะครับ ตัวที่ผมได้กำไรล่าสุดในส่วนของหุ้นโภคภัณฑ์นะครับ ก็คือในส่วนของลานา เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ทุกคนดูนะครับ ในส่วนของลานนานะครับ เหตุผลที่ผมเข้าซื้อช่วงแรกเนี่ยผมดูจากกราฟก่อนนะครับว่ากราฟภาพรวมใหญ่มากๆเนี่ยมันยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ผมได้ตอนขาสองรอบนี้นะครับ เพราะว่าสาเหตุที่เข้าซื้อเนี่ยพอผมดูเทรนด์ของลานนาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ผมก็ไปดูงบการเงินว่าไอ้ช่วงนี้ดัชนีถ่านหินก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ในช่วงไตรมาสสองมันจะเป็นยังไง เพราะว่าไตรมาสหนึ่งอ่ะมันโดดมาแล้วหมายถึงว่างบไตรมาสหนึ่งอ่ะมันเยอะกว่าปกติ นั่นหมายความว่าไอ้ช่วงก่อนไตรมาสที่หนึ่งอ่ะช่วงแบบมกรากุมภามีนา มันขึ้นมาแล้วไงทุกคน หมายถึงแบบว่าสินค้าโภคภัณฑ์หรือว่าแบบถ่านหินอ่ะมันขึ้นไปแล้ว พอถ่านหินขึ้นไปแล้วปุ๊บโอเค กราฟตอบสนองแล้วนะ และถ้าเกิดว่าถ่านหินยังเป็นแบบนี้อยู่ ไตรมาสสองมันจะประกาศว่างบมันดี ดังนั้นเนี่ยภาพรวมเป็นขาขึ้นแล้ว แล้วก็สินค้านั้นก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยกะว่าโอเค เหตุผลของการเข้าคือสินค้ามันขึ้น และกราฟมันขึ้นด้วย งบไตรมาสหนึ่งมันโดดมาก่อนเลยสำหรับปีนี้ ผมก็เลยเข้าซื้อบริเวณนี้พี่ๆบริเวณนี้เลย ประมาณ สิบแปด สิบเก้า บาทแถวๆนี้ แล้วก็ไปขายใกล้ๆ แล้วก็เล่นไปอีก แล้วก็ รอบนี้อีกหนึ่งรอบประมาณนี้ครับผม รอบนี้อีกหนึ่งรอบ ก็ได้มาสองชุดใหญ่ๆประมาณหนึ่ง นี่คือแบบสภาวะปกติที่เศรษฐกิจไม่ค่อยโอเคนะ มันจะวิ่งได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสภาวะวิกฤตอ่ะ สองสามเด้งมีโอกาสได้อย่างต่ำนะครับ ตัวอย่างเช่น อ่ะ อันนี้คือเคสลานาที่ผมได้มานะ แล้วก็อีกเคสหนึ่งก็จะเป็นแบบ อ่ะ สมมติว่า บ้านปูเนี่ยตอนโควิดผมไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยผมไม่ได้ไปศึกษาหุ้นโภคภัณฑ์เพิ่มเติมนะครับ ผมจะชอบหุ้นค้าปลีกแล้วก็หุ้นเทคหุ้นบริการอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้หุ้นโภคภัณฑ์แม้แต่ตัวเดียวนะครับ ในส่วนของโควิด แต่ก็ได้ Big Shot มาอยู่นะครับ ก็เห็นไหมว่าในกรณีที่มันเป็นแบบล่างสุดแบบนี้แล้วพึ่งกลับตัวแบบนี้พึ่งกลับตัวข้างล่างแบบนี้มันสามารถเข้าซื้อได้นะ แล้วก็ในช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่แบบว่าตกใจใช่ไหมแล้วก็เมื่อดัชนีถ่านหินอะไรอะไรแบบนี้มันเพิ่มขึ้นกราฟก็จะตอบสนองพอกราฟตอบสนองแบบนี้เราสามารถซื้อตอนที่มันกลับตัวได้แล้วก็รันยาวได้แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าถือตั้งแต่ห้าบาทก็ประมาณแบบสองเด้งกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ อาร์ ซี แอล แบบนี้ มันก็จะได้กำไรเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ามันขึ้นมาจากแบบกระจึ้งเดียวเลยนะครับ อันนี้คือเห็นได้ชัดเลยว่าเรือจำเป็นต่อการขนส่งมากในช่วงโควิด ก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ตัวเนี้ยมันขึ้นได้แบบทะลุทะลวงมาก ตอนขึ้นก็ทะลุทะลวง ตอนลงก็ร้องขอชีวิตเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจคีย์ที่ผมพูดเมื่อกี้ว่ามันเป็นรอบเป็นรอบนะไอ้หุ้นโภคภัณฑ์อ่ะเขาก็จะไปซื้อตรงนี้ แล้วบางคนเนี่ยซื้อตรงนี้แล้วไม่ยอม stop loss แล้วก็จะติดดอยไป เพราะว่าเขาไม่เข้าใจว่าไอ้เนี่ยมันเป็นรอบเป็นรอบนะ มันไม่ได้ดีตลอดไป มันจะมีจังหวะที่แบบว่าไม่โอเคอยู่ ดังนั้นนะครับ ก็ก่อนจะซื้อหุ้นโภคภัณฑ์เนี่ยอยากให้พี่ๆเข้าใจว่าไอ้สินค้าที่เราซื้อมันเป็น ลูปเป็นลูปนะ เราก็ต้องแบบว่าซื้อในตอนที่มันดี ให้มันวิ่งไประยะหนึ่งเราก็แบบว่าแบ่งขายเทคความเสี่ยงออกไปบ้าง หรือว่าแบบในสภาวะวิกฤตถือได้ แต่ถ้าเกิดว่าในสภาวะปกติได้กำไรแบบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขายก่อนก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้จริงๆ แบบว่าอยากได้ สี่ห้า เด้งจริงๆอ่ะ ต้องรอวิกฤตเท่านั้น แล้วก็รอให้สินค้าเหล่านั้นเนี่ยมันกลับตัว เราก็จะได้หุ้นที่กลับตัวพอดีซื้อแล้วแบบแทบจะขึ้นเลย แล้วก็แบบขึ้นยาวๆไปเลยนะครับ ก็นี่ก็เป็นหุ้นที่ให้กำไรแบบ สาม สี่ ห้า เด้งได้แบบสบายๆ แต่ว่าก็ต้องเป็นในช่วงที่สภาวะวิกฤตและสินค้าค่อยๆโต แล้วก็ซื้อตอนที่มันโต ส่วนในจังหวะที่แบบว่ามันเริ่มไม่โอเคแล้ว เราก็ขายทำกำไรนะครับ นี่ก็หวังว่าถ้าเกิดว่าจะเล่นหุ้นโภคภัณฑ์รอบหน้า หวังว่าจะได้ไอเดียจากคลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ